สวัสดีครับ วันนี้ มารีวิว อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยอยู่ในถุง อันนี้เป็นของฝากจาก เชียงใหม่นะครับ ช่อง Follow ฮิมดอยนะครับ ตามติดชีวิตฮิมดอย หรือว่า พี่พงษ์ของเรานะฮะช่องที่ทำลงไก่อย่างเดียว ส่ง สิ่งนี้มาให้ สิ่งนี้ คือหยัง อีหยังวะ แล้วมันคืออะไรล่ะครับ มัน คืออะไรเราก็มาแกะ กันเลยนะครับ วันนี้ว่าจะ ลองดูก่อน ขอบคุณพี่พงษ์นะครับ เพราะว่าเราก็ สองคนเราทำช่อง YouTube ด้วยกันมา ประกบกันมาตลอดนะฮะก็มีอะไรก็ปรึกษากันแนะนำกันไปกันมา จนถึงวันที่ผ่าน วันหนึ่งเขาผ่านแล้วก็ รู้สึกเขาจะปังกว่าผมโอ้โห หอม หอมมากๆว้าวกลิ่นออกมาเลยครับ พี่พงษ์ตดใส่มาไหมเนี่ย ตดใส่ถุงมาเปล่า นี่ไม่ใช่มีดนะครับ มือล้วนๆ แพ็คมาอย่างดี ดีเกินไปไหมเนี่ย แกะมือไม่ไหวก็ต้อง ใช้มีด อันนี้พี่พงศ์บอกว่าทำมาให้เองนะครับ ขอบคุณเลยของฝากจากเชียงใหม่ เชียงใหม่ ค่อยๆเลาะ แกะเข้ามาแล้วยิ่งกลิ่นหอมออกมาเลยนะครับ หอมหลายหอมหลาย รู้หรือยังครับว่าคืออะไร กาแฟภูลังกานะครับ หอมมากเลย ถุงเดียวนะครับ ถุงเดียวไม่กินหมดไม่รู้ ขอบคุณพี่พงษ์ ช่อง Follow ฮิมดอยนะครับ หรือว่าตามติดชีวิตฮิมดอยนะครับ นำเสนอชีวิตไก่ไก่ป่าไก่ต่อนะครับ ก็ส่งกาแฟมาให้นะฮะหลังจากที่เรา ทำช่อง YouTube มาด้วยกันตั้งแต่ พี่พงษ์มาเจอผมนี่ตั้งแต่ซับอยู่ 500-600 กว่านะครับแล้วก็เวลาอยู่ประมาณ 700-800 ก็รับคำแนะนำไป จากผมนะครับ ก็ไม่ได้เก่งครับแต่ว่าก็ทำมาด้วยกันก็คือทำเสร็จวิเคราะห์ทำเสร็จวิเคราะห์กันแล้วก็ปรับไปเรื่อยๆนะครับจนมาเจอตัวของตัวเอง จนพี่พงษ์เนี่ยมาเจอ แนวทางว่าเอ๊ะเราลงอันนี้แล้วผู้ชมเขาชื่นชอบสิ่งนี้ ลงอันนี้ผู้ชมไม่ค่อยชอบ ก็เลย ปรับกันไปเรื่อยๆนะครับมีการส่งไก่ส่งนกอย่างผมถ่ายนกที่กรุงเทพผมก็ส่งไปให้ที่เชียงใหม่ ไปไปมามาหวยไปออกที่ไก่นะครับไก่พี่พงษ์นี่ขายดีเลย ก็ ถือว่าปังไปเลยนะครับเพราะว่าพอผ่านแล้วนี่ ซับไหล เวลาไหล ยิ่งผ่านแล้วเหรียญก็ไหล ตอนนี้ได้พินแล้วผ่านเดือนเดียวนะครับพินมาแล้ว สุดยอด ขอบคุณช่องฮิมดอยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชงกันกิน วันนี้แกะกล่องแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ